ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับ PYB Finland คนเก่าคนเดิมนะครับผม เพิ่มเติมวันนี้มาดึกดึกดื่นดื่น ดึกดึกดื่นดื่น คลิปนี้อัดตอน 5 ทุ่มนะจ๊ะ คลิปนี้อัดตอน 5 ทุ่ม แล้ววันนี้ลูกก็ไม่อยู่ ลูกไปนอนบ้านป้า น้องนาริตะไปนอนบ้านป้าแจ๋วนะครับผม เพราะว่าป้าแจ๋วมารับไปนอนด้วย ป้าแจ๋วกับลุงเขาคิดถึงหลาน ก็เลยเอาหลานไปเลี้ยงให้วันนี้นะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะบินไปกรุงเทพนะครับ คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนะครับผม ไปออกคอนเสิร์ตนะครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าง คุณพ่อคุณแม่บ่มีลูกหนึ่งวัน <laughs> ก็เลย คุณพ่อก็เลยไปค้นตู้เสื้อผ้านะครับผม ค้นตู้เสื้อผ้านะครับผม เสื้อผ้าที่คุณพ่อสั่งไว้ให้คุณแม่เป็นชุดนอน ไม่มีโอกาสได้ใส่เลย วันนี้เราก็จะมาเลือกให้คุณแม่ใส่ก่อนนอนว่า เออ ใส่ชุดไหนเนาะคุณแม่ถึงจะนอนหลับนะครับผม ข่อยมีหลายชุดพี่น้อง คุณพ่อมีหลายชุดนะครับ ให้คุณแม่ใส่ วันนี้จะเลือกคุณแม่ใส่ว่าใส่สีไหนดี เซ็กซี่ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ได้นอนด้วยกันสองคน เพราะว่าลูกไม่อยู่ ก็ไม่ทำอะไรหรอก ก็แค่นอนเฉยๆนะเนาะ เออ ก็นอนเฉยๆ ชุดแรก ชุดแรกที่เป็นสีนี้ สีนี้งามพี่น้อง เจ้าข่อยสิเลือกชุดใดให้แพรวใส่มื้อนี้ แทนแทน สายเดี่ยว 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 ชุดนี้ไม่ค่อยสวยเลย ชุดนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเซ็กซี่ เฮ็ดคลิปเลือกชุดนอนให้แฟนมื้อนี้ ซื้อมาให้แฟนแล้วครับ บ่มีโอกาสได้เลือกใส่เทื่อ อันนี้ก็ชุดนี้ก็โอเค แต่ว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ ชุดสีชมพู <laughs> เอ้ย ชุดนี้ก็คือที่ไหนพี่น้อง เซ็กซี่ป่ะพี่น้องชุดนี้ ได้ไหม ชุดนี้ได้ไหมทุกคน ถ้าแม่นาริตะใส่จะได้น้องโตเกียวไหมเนี่ย ชุดทำน้องโตเกียว <laughs> โมโห โมโห คันนั่งใส่นั่งอาจจะแบบนะ คุณพ่อชอบชุดนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า เราดูชุดอีกชุดหนึ่งก่อนก็ได้ หรือว่าจะเป็นชุดนี้ดี ชมพูอ่อนๆ บางๆ ยั่วๆ ชุดนี้ดีพี่น้อง คลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อย่ามาดราม่าเด้อ ข้างใต้ก็จะมีแบบนี้ เซ็กซี่แบบผากฉีกขานิดนึง <laughs> บัก PYB Finland เป็นบ้าอีหยัง มาเลือกชุดนอนให้แฟน เอาก็เลือกให้เลือกเนี่ยล่ะพี่น้อง อีกชุดหนึ่ง อุ้ย ชุดนี้คือสะแลนแต่ไหนพี่น้อง ชุดนี้ก็ยั่วอยู่นะ ชุดนี้ก็ยั่วอยู่นะ เนี่ย ชุดนี้ก็ยั่วอยู่นะ บางๆ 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 ชุดนี้บางๆ เห็นไหม บางๆ แล้วก็จะมีแบบ ตรงนี้ก็จะเป็นบางๆ ใส่เข้าไปก็จะบางๆ อุ้ย ชุดนี้ยั่ว ชุดนี้ดีกว่าชุดแดงอยู่นะ พอได้ป่น ชุดนี้พอได้ป่นได้แจ่วอยู่ อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้จะยั่วคุณพ่อหรือเปล่า ชุดนี้ก็ยั่วอยู่นะ สีดำนะ ดูสีหน้าอกแบบ มีนู่นนี่นั่น โอ้ ชุดนี้ก็ยั่วอยู่นะ คุณพ่อเลือกไม่ถูกเลย <laughs> คอนเทนต์อะไร คอนเทนต์เลือกชุดนอนให้แฟนใส่คืนนี้จ้า ในคืนที่ลูกไม่อยู่ หรือจะเป็นชุดนี้จ๊ะ เอ้า อันนี้โชว์หรือยังสีเนี่ย สีนี้ให้ดูหรือยัง อุ้ย สีนี้ก็สวยนะ แทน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 โตเกียว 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 โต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 เกียว เฮ้ <laughs> แล้วก็ชุดนี้ โอ้ ชุดนี้คิดว่าเด็ดสุด เด็ดมาก เพราะว่าชุดนี้แบบ ไม่มีอะไรเลย ชุดนี้ใส่แบบนี้มั้ย คุณพ่อสั่งมาให้คุณแม่ก็เลยบ่มีโอกาสให้คุณแม่ใส่เถอะ อันนี้จะใส่ยังซีมั้ง ให้คุณแม่ใส่แบบนี้ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นแบบนี้ เป็นบางๆแบบนี้ <laughs> อันนี้ข้างล่างแล้วนี่ ข้างล่างมีแค่นี้เหรอ อันนี้เป็นกระโปรง กระโปรงของคุณแม่ใส่นอน อันนี้จะเป็นกระโปรง กระโปรง กระโปรง กระโปรงคุณแม่สวมใส่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปิดแบบนี้ แบบนี้ <laughs> ที่สำคัญ ส่งใน <laughs> ส่งในพี่น้อง อันนี้คือส่งในที่เจ๊แม่นี่ตาใส่ <laughs> อันนี้คือส่งใน อันนี้จีสติงเหรอ จีสติงยั่วๆเหรอ หรือยังไง ทำไมมันบางจังเนี่ย มันปิดอะไรได้ไหมเนี่ย บางมาก อันนี้เป็นกางเกงในของตอนนี้ <laughs> โอ้ย เจ็บท้องหัว อันนี้กระโปรง แล้วก็สวมกางเกงในเข้าไปเลย นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเลือกชุดนี้แหละ คุณพ่อเลือกชุดนี้ ให้คุณแม่ใส่ ให้ไปพาวใส่ชุดนี้ หรือว่าชุดนี้ดีวะ ให้เลือกสองชุด ช่วงชุดเซ็กซี่ เอาชุดนี้ คุณพ่อชอบชุดนี้กับชุดนี้ ระหว่างชุดไหน จะเอาชุดไหนจ๊ะ เดี๋ยวไปถามคุณแม่ว่า แพรวพราว เธอสิใส่ชุดใด ให้เธอเลือกเลย ระหว่างชุดนี้กับชุดนี้ จะเอาชุดใดจ๊ะ แม่
ว่า
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เก็บของ
ทำไมไออ่ะ เฮ็ดหยัง เมี้ยนบ้าน โอ้ย ยกกลมแห้งไอ้ดากออกแม่เอ้ย
เอาไม่เก่งแม่
ที่สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเชียว อันนี้ห้องเก็บของลูกเหรอเนี่ย
จะย้ายเก็บ โอ้ตาย ย้ายไปเก็บของอื่นแล้ว
ห้องไหน ห้องไหน
บ่ฮู้ ของเยอะมาก ของลูกนะ
มานี่หน่อยไปหนึ่ง ลูกเราไปไหนวันนี้
อยู่กับป้าไง
อยู่กับป้าเหรอ
อยู่กับป้าจ้า
มานั่งซะก่อน มานั่งพี่
หิวน้ำ
นั่งแป๊บนึง จะเฝ้ากิน เหียกินอยู่น้ำหั่นนะ น้ำสะอาดสะอาด
สะอาดสะอาดยังล่ะ อย่างคืออย่างน่ะ
พ่อมีชุดนอนมาให้แม่เลือกใส่วันนี้ ใส่นอน ระหว่างชุดนี้ กับชุดนี้
อีหยังชุดนี้
ใส่ให้แฟนคลับดูหน่อยเร็ว
อีหยัง
ใส่ให้แฟนคลับดู
เฮีย ก็ใส่ชุดนี้สิ
ไม่ ให้เลือกระหว่างสองชุดนี้จะชุดไหน
ก็ชุดนี้
ชุดนี้
เอาเราสิเลือกเฮ็ดหยัง
ให้เลือกระหว่างสองชุดนี้ใส่ชุดไหน
ก็ชุดนี้
บ่ ชุดนี้บ่ได้ เอาชุดนี้
แล้วที่สิเลือกเฮ็ดอีหยัง กันเลือกมาให้
เธอใส่นี่ เห็นบ่นี่
ไม่เอา ไม่
ใส่ ส่งน้ำอยู่ใส่ ใส่ละส่งน้ำมัน
เหี้ยแต่ขี้เดียดค่ะ
อย่ามา อ้วนดู
เธอเป็นคนบอกให้ฉันสั่งชุดนี้
ก็พ่อสั่งมาให้ไง แม่ก็ใส่อะ Do you want Tokyo เอาอย่ายืด มันสิยืด มันสิใส่บ่ได้ อย่ายืด มันสิบ่พอเอว เอาให้ลองใส่เบิ่งดู
ใส่จังไหน
ลุกขึ้น ใส่ขาส่งดูเป็นไง ใส่เบิ่งแน่ ใส่แบบว่า ใส่แบบว่าลองเบิ่ง แบบว่าคล้ายๆลองชุดนะแม่ อยากรู้ว่ามันเป็นจังไดแบบว่า ลุกขึ้นมา ซ้อมมึงรู้เองใด
ฉันถามได้ว่าเฮ็ดมาเพื่อหยังนี่
เฮ็ดมาเพื่อเธอคนเดียว เอาอย่ายืดมันจะยืดมันถ้าอย่ายืดมันสิใส่บ่ได้บัดหานั้น
ใส่ฉันบ่ได้
เธอใส่ก่อนเธอลุกขึ้นมาเธอใส่สวมลองสวมทับมือซื้อคือยังตลกแพ้ดีนั่นอันนี้ข้างหน้าอย่ามาแอบอยู่นี่
มันบ่ายอย่างเดียวนี่
เร็ว
เธอมันสิมาใส่อีหยังจะ
ใส่ทับไปซื้อใส่ทับเบิ่งซื้อมัน
ใส่สิก็บ่ต้องใส่แต่ปลาลีหุยรสซะ
เอาบ่ปลาล่ะ เอาเร็วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วมันเดือกมันจิเศร้ามันจิเศร้ามันจิแจ้งกันเลยนี่
สิแจ้งทิมบ่
เออสิแจ้งทิม
โอ้แต่อยากหัวน้องเนี่ยแหละพี่น้อง
ซ้อมเบิ่งสิเป็นจั่งใด
โอ้ยแต่ก็เฮ็ดไปทั่วทีทั่วแดนเนาะ
เอา
เขาสั่งอีหยังมาเนี่ยใช่ไหม
ลองใส่เบิ่งใส่เบิ่งอะไร อะไร
เราสิใส่เอาที่แจกอย่างที่
ใส่เบิ่งเอามือออกอย่าไปยืดมันสิขาดหน่อยโอ้มันเป็นอย่างซี่ก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะแม่ ถอดออกมาเก็บไว้ รู้ได้ใส่พอดี ลองชุดก่อนทำงานแสดง ก่อนทำงานแสดงเปิดวง
เอียแต่ย่านเด้ออันนี้อิหยังแบบ
สวมใส่แบบข้างทึ่งไง
ห่วงนอนเหรอพ่อใช่จังไดทางใดนี่
อะไรเนี่ยนี่ไง เธอไอแห้งนะ
ฉันเป็นหวัดฉันเป็นโควิดนั่นสิบอก
เออ แบบนี้แหละ
เฮ็ดไปทั่วเด้อ
แล้วกระโปรงใส่ยังไง
จาก
ไม่ใส่ก่อนอ่ะ อันนี้เวลาใส่จริงๆเขาไม่ใส่อะไรนะอ้วนเขาไม่ใส่เสื้อในเลยเขาใส่อย่างนี้เลย
แล้วหัวนมล่ะ
ก็ให้มันซี่กี่ดี
เพื่อให้ไหนบ้านี่
ก็ใส่เลย
คือเป็นตาหน่อยเถอะโอ้สิมาทำการแสดงอย่างเงี้ยหล่อน มันบ่หลวมน้อย
ดึงขึ้นดีๆสิ
ขาดแล้ว มันขาดกางเกงไหม
กับบอแซงทึ่งเนาะ
อย่ามาแต่ง
แต่งแล้ว
โบ
เธอมาขึ้นแหนมแต่เธอ เอามันเลิกขึ้นข้างๆแล้ว
น่าจะเป็นนั่นสิ
ได้อยู่นะ ยั่วอยู่นะ อันนี้มันผิดทาง มันเลยไม่เป็นกลาง เออ
นั่นสิติ
เออ ดีดีดี เอาชุดนี้แหละ สรุปว่าชุดนี้แหละคืนนี้ แต่นอนเฉยๆนะ ไม่ทำอะไร อะไรอ่ะ อีเฮ็ดอีหยังหน้า เธอนี่เป็นขนาดนี้นะ แบบภาพเธอเป็นไปหลายปานนี้
เธอเป็นขนาดนี้ได้ติ
เธอเปลี่ยนครั้งนะปีนี้เนาะ เธอเปลี่ยนครั้งนะปีนี้เนาะ
พ่อบ่เอาแล้ว จะอีหยังหรอกเด้อ นอน กวนดีดี
อย่ามาใส่ลาย
ฉันแฮงฮู้ว่าลูกบ่อยู่มื้อนี้ ลูกนอนนำป้า
บ่มีทาง ฉันสินอนข้างล่าง สินอนคนละห้องกับเธอ อิมินา สักกาเรนะ เจ้านามัง อภิปูชยามิ
ท่องไว้เด้อ เธอสิบวช
โอเคพี่น้อง คุณพ่อขออนุญาตปิดคลิปแล้ว จะไปอาบน้ำนอน เออ เธอ มันถือปลาไข่ผำ
บ่ทันถือเลย อย่ามาเก่ง
อย่ามาอยากแตะอัง อย่ามาอยากจะ เออ เออ เออ
นี่
เธอจับถือ ใครลูกเขย พอยังไง <laughs> ป้าแก้วใจทวีปะ เอ้ย
หนีแม่ ห่วย
โอเค ปิดคลิปไปเนี่ย
บ่ค่ะ ปิด
ปิดคลิปแล้วก็ไปอาบน้ำนอน
ถ้าฉันดึงลงมาเลย
มันสิขาด มันสิบ่ได้ใส่มันแรง
บ่ต้องใส่
ก็แล้วแต่
ให้มันขาด
ให้มันขาด คือจังท่อนไม้ขาด
ขาดบ่ขาด เธอก็ดึงขาดที่ก่อนล่ะ
อย่ามาเว้า ฉันบ่เคย ฉันนอนหลับ เธอมีแต่เธอน่ะเป็นคนคุกคามฉัน เธอแบบละเมิดลิขสิทธิ์ฉันตลอด เธอน่ะถูกตำรวจจับแน่นอน เพราะเธอน่ะ ถ้าเกิดฉันจับเธอแม่นบ่
เธอมาเฮ็ดจังซี่
บ่แม่น
เธอมาเฮ็ดจังซี่อีหลี เธอมา
เธอก็ฮู้จัก
เธอชอบเฮ็ด
บ่ เธอก็ฮู้จักว่ามันยังซี่ บ่ ฉันอ่าน เธอก็ฮู้จักว่ามันยังซี่
โอ้ย อ๋อ ฉันเห็นเขารีวิวค่ะ
ที่ไหนคะ
เห็นเขารีวิวค่ะ
รีวิวไม่มีดอกอย่างนี้ มีแต่เว็บหนังโป๊
ไม่มี
อย่ามาขายอย่าของอย่างนี้เด้อ
ทำไมล่ะ ก็เธอเปิดให้ฉันดูไง
ฉันไม่เคยเปิดให้เธอดูหรอกอะไรอย่างนี้นะ ฉันสาบานได้ อันฟาดดากอะไรฉันไม่เคยเปิดให้เธอดู ฉันไม่เคยเปิดให้เธอดู ฉันไม่เคยเปิดอันฟาดดากอหย่างซาเด็ดอหย่างให้เบิ่งดอก
เศร้า จบ
อย่ามาใส่ร้าย
เธอนั่นแหละตัวดี เธอ ซาดิเธอไปสั่งชุดอะไรมาให้ฉัน
ใครสั่งกรุณาเช็คต้นทางการโอนเงินด้วย เก็บปลายทางด้วย
ไม่ ไม่ no no
ฟ้าดินเป็นพยาน
ฟ้าดินเป็นพยาน ชุดนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สั่ง
ถ้าหน้าคนโกหกก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นละลายแบบนี้นิดนึง
ถ้าเป็นคนสั่งชุดนี่แม่หรือว่าแมน
บอ
แสดงว่าเธอตั๋วประชาชน
เออ เห็นตัวประชาชนไพ่สร้างสรุป
เธอ
ปิดคลิปแล้ว
ฟาด ฟาด
นี่ นี่ แม่ชอบฟาดนี่ นี่แม่ชอบฟาดนี่ ส่งส่งหยุดหยุด
ว่าหยุด
เอาแม่ เอาแม่
เอาไหม
เอาแม่เศร้าพอเห็นแล้วพอแล้วมันจะกระจี้
เอาไหมเอาไหม
อย่าเฮ็ด
อย่า
เออบอกเอา
เธอน่ะท้องเธอมันขูดฉันแม่
เอากันแล้วแต่จะมาจับฉันเนี่ยยังกันนะพอแล้วอ้วน
พอเออ
เห็นไหมมันขูดเห็นไหมเออไม่บายปิดคลิป
บอ
ปิดคลิปปิดคลิปแม่ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ก็ปิด
เธอมันโดนมันสิปิดมันสิเบิดมันสิคำ
เธอเจ็บพี่นี่มันพี่ล่ะ
มาปะเป่าให้มาปะเป่าให้มา
บอมาเป่า
เป่าแล้วเอา
บออย่า
เธอกับปีคลิปไปใช้แล้วก็จบแหม่เอาเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาสิ
กีฬา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาสิ
บอ
เธออะเถ่าแล้วหนู
เพื่อ
ปิดคลิปให้แน่
ปิดคลิป
เออ จะจำไว้ถ้าเธอทำเพื่อฉันไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
เอาดีๆตั้งใจ
ไม่พ่อ
เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่